Pillow Studio ขอเสนอ
เอาละเอาละลองเสียงนี้นะ <coughs> ขอโทษพี่ชาย ข้าจะลงชื่อได้ที่ไหน โอ้ เจ้ามีดาบประจำตัว ข้าก็มีเหมือนกัน ดาบดีสมชาติบุรุษและแกร่ง ข้ากำลังฝึกอยู่นะ <sighs> ข้าจะหลอกใครได้นะ จะเข้ากองทัพ ข้าต้องอาศัยปาฏิหาริย์
เมื่อกี้ข้าได้ยินเสียงใครเรียกหาปาฏิหาริย์งั้นเหรอ ขอเสียงกรี๊ดหน่อยสิ
ว้า
ไม่ใช่ก็ใกล้เคียง
ผีหลอก
เตรียมตัวไว้มู่หลาน ผู้กุมวิกฤตของเจ้ามาถึงแล้วบรรพชนของเจ้าส่งข้ามา เพื่อชี้แนะให้เจ้าปลอมตัวเป็นชายสำเร็จ อยากร่วมหวนก็ออกแรงหน่อย จำคำข้าไว้ ถ้าทางการรู้ว่าแท้จริงเจ้าเป็นผู้หญิง โทษของเจ้าคือตายแง่แก
เจ้าเป็นใครอยากรู้จัง
ข้าเป็นใคร ข้าเป็นใครงั้นเหรอ ข้าคือเทพปกปักผู้ตกทุกข์ได้ยาก ข้าคือผู้ทรงอิทธิพล ทรงพลังอานุภาพ ไม่มีใครโค่นได้มูสู แฮ่ร้อนดีไหม
เหล่าบรรพชนส่งจิ้งจกแดงมาช่วยข้าเหรอ
นี่มังกรน้องมังกร ข้าไม่ใช่จิงจก ข้าไม่ได้ตวัดยุงกิน
ดูแล้ว
มาเทียมโหดมะ เห็นแล้วต้องหวั่น
ตัวแค่เนี้ย
แน่นอน ตัวเล็กเหมาะกับการพกพาไง คืนข้าคืนร่างเดิมแล้วก็วัวเจ้าได้ตกใจตายแน่ๆเลย หมอบลงเบนสิ อิทธิฤทธิ์ของข้าเจ้าต้องข้าไม่ถึงเชียวละ ตัวอย่างเช่น ตาข้าสามารถมองเห็นทะลุเสื้อเกราะของเจ้าไปได้ ก็ได้ เอาเลย ไปทำลายชื่อเสียงวงตระกูล จดตำราไว้นะ ทำขายหน้าตัวเอง ทำขายหน้าวัวของเจ้า
พอแล้ว ข้าขอโทษเจ้าแล้วกัน ข้าตื่นเต้นไปหน่อย ไม่เคยหลอกใครมาก่อน
งั้นเจ้าก็ต้องไว้ใจข้าสิ ทีหลังห้ามตบข้าอีกนะ เข้าใจแล้วนะ เอาละงั้นก็โอเค ออกตะลุยกันได้เลย ริกกี้ของผม ไปกันได้แล้วเด็กๆ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ